ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันอีกหนึ่ง EP นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 93 แล้วนะคะพี่ค่ะสำหรับร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆนะคะฝากช่องทางติดต่อแม่ค้านะคะพี่ค่ะช่องทางติดต่อแม่ค้านะคะพี่ค่ะสแกน QR code นะคะพี่จะเพิ่มเพื่อนเข้ามานะคะจะได้เป็นเพื่อนกันนะคะพี่ค่ะพี่ท่านใดนะไม่สะดวกนะคะไม่ได้เล่นแอปเล่น LINE ไม่ได้เล่น Facebook เล่นอะไรแบบนี้นะคะพี่ค่ะก็โทรได้ค่ะ 0626172609 นะคะชอบพระองค์ไหนอยากเช่าพระองค์ไหนสอบถามได้นะคะแม่ค้าจะชี้แจงอย่างชัดเจนนะคะพี่ขาค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆนะคะมาชมองค์แรกกันก่อนค่ะองค์แรกเป็นพระบูชานะคะพี่ขาพระบูชาค่ะนี่ค่ะจ้ะพี่เป็นหลวงพ่อพรหมปัญโยนะพี่ขานี่ค่ะอายุ 78 ปีนะคะพี่จากวัดสแกนะคะพี่อยุธยานะปี 55 นะคะพี่ขาด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะค่ะค่ะด้านหน้านะคะพี่ด้านข้างองค์หลวงพ่อจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ค่ะนี่ค่ะด้านหลังนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่สวยงามแบบนี้ค่ะมีคำว่าหลวงปู่ดูนะคะพี่ขาค่ะพี่นี่จ้ะพี่จ้ะได้มาแบบนี้นะคะพี่ขาแม่ค้าได้มาแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า 1,500 ค่ะพี่ขา 1,500 ค่าจัดส่งนะคะพี่ที่100เป็น 1,600 ค่ะพี่ชมชอบแล้วนะคะพี่โทรมาสอบถามได้นะคะพี่หรือว่าพี่ท่านใดมีไลน์แม่ค้าอยู่แล้วนะคะพี่สแคปภาพเข้ามาสอบถามได้นะคะขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ5นิ้วนะคะพี่ขาส่วนสูงของหลวงพ่อนะคะนี่จะอยู่ที่8นิ้วกว่าๆนะคะพี่ขา7นิ้วกว่าๆค่ะพี่ขออภัยนะใต้ฐานองค์พระนะจ๊ะพี่จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าจะ 1,500 1,500 ค่ะพี่ขาค่าจัดส่งที่100เป็น 1,600 นะจ๊ะพี่จ้ะพี่จ๋าจ้ะสวยๆแบบนี้นะคะพี่ค่ะแบบนี้เลยจ้ะแม่ค้าจัดส่งตามรูปภาพเลยนะคะพี่ตามที่ไลฟ์เลยต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่หลวงพ่อเดิมนะเนื้อผิวหิ้งนะคะพี่ขาได้มาแบบนี้ค่ะพี่ชมดูนะถ้าพี่ท่านใดชอบเดี๋ยวแม่ค้าจะซูมให้ดูใกล้ๆนี่ค่ะหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานี่ด้านหน้าท่านเป็นแบบนี้จ้ะพี่นี่จ้ะพระเก่ามากเลยค่ะพี่ผิวหิ้งนะคะพี่ขาค่ะนี่จ้ะพี่จ๋านี่วัดหนองโพนะคะพี่ชัดเจนแบบนี้นะจ๊ะพี่สำหรับหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาค่ะเห็นไหมคะวัดขนาดให้นะคะนี่จ้ะพี่หน้าตัก5นิ้วนะเดี๋ยววัดใหม่อีกทีนะคะพี่ชมรอบๆองค์พระก่อนด้านข้างนะคะพี่ชมผิวนะผิวเป็นแบบนี้ค่ะพี่ขานี่อย่างนี้เลยจ้ะนี่มีคำว่าหลวงพ่อเดิมชัดเจนนะคะพี่ใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่เป็นดินไทยแบบนี้จ้ะดินไม่ครบแล้วนะคะพี่พระผ่านการใช้งานมาแล้วจ้ะพี่จ๋าเป็นผิวหิ้งเดิมๆเลยจ้ะแม่ค้าเพิ่งได้มานะจ๊ะองค์นี้จ้ะพี่จ๋า หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ขาค่ะ พี่ชมพี่ชอบนะ พี่สอบถามแม่ค้าได้เลย เดี๋ยวแม่ค้าวัดขนาดให้นะคะพี่ขา ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะพี่ใต้ฐานองค์พระเป็นดินไทยนะคะพี่แต่ดินไม่ครบแล้วนะคะพี่ให้ดูด้วยความชัดเจนแบบนี้นะคะ ดินไม่ครบแล้วพระผ่านการใช้งานมานะคะพี่ 1,800 ค่ะพี่ขา 1,800 ค่าจัดส่งที่ 100 เป็น 1,900 นะคะพี่ที่ท่านใดชมชอบแล้วสามารถต่อรองราคาได้นิดหน่อยนะคะพี่ขา หน้าตักของหลวงพ่ออยู่ที่ 5 นิ้วนะค่ะ ความสูงนะคะพี่เดี๋ยวแม่ค้าจับให้นะคะ ชมอยู่ที่ 8 นิ้วพอดีเลยจ้ะพี่ 8 นิ้วพอดีเลยจ้ะพี่ 8 นิ้วจ้ะพี่ ขาดนิดเดียว 8 นิ้วอะค่ะพี่ขาแต่หน้าตักอยู่ที่ 5 นิ้วแน่นอนจ้ะพี่เลยจ้ะ5 นิ้วนะแต่พี่ขา 1,800 ค่าจัดส่งที่ 100 นะคะเป็น 1,900 ชอบยังไงต่อรองราคาได้นะคะพี่ขาค่ะ ค่ะพี่ขา ค่ะ ต่อไปนะคะพี่พระโปรโมชั่นของทางร้านนะคะ มีทุกวันนะคะพี่พระโปรโมชั่นมีทุกวันค่ะ องค์ละ 300 คู่ละ 500 4 องค์ 1,000 ระบบเก็บเงินปลายทางนะคะพี่เราบวกเพิ่มแค่ 50 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขาค่ะ ถ้าโอนเงินสดทางร้านไม่บวกนะคะพี่ค่ะ ต่อไปชม พระของขวัญนะคะพี่ขาเป็นแบบนี้พระกล่อง ค่ะพี่นี่ค่ะ อายุ 98 ปีนะคะพี่ขาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่เป็นหล่อโบราณเป็นรูปหล่อนะคะพี่เป็นรูปหล่อขององค์ท่านนะคะพี่ขามาแบบนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวแม่ค้าซูมให้เห็นชัดๆนะคะ พี่นี่เป็นองค์หลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขา จ้าพี่นี่ ใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่พี่เห็นไหมชัดเจนไหมคะพี่ นี่ค่ะชัดไหมคะพี่ขาถ้าไม่ชัดยังไง พี่ขอภาพเพิ่มเติมแม่ค้าได้นะคะ พี่ค่ะ พูดเร็วไปยังไง ไม่ฟังไม่ชัดเจนยังไงสอบถามได้เลยจ้ะพี่จ๋ากล่องนะจ๊ะมาพร้อมกล่องนะจ๊ะพี่กล่องแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่ แม่ค้าใส่ให้พี่ขานี่อย่างนี้นะคะ พี่กล่องมาแบบนี้เลยนี่ชัดเจนแบบนี้เลยค่ะพี่นี่นะค่ะ 900จ้ะพี่จ๋ากล่องสวยๆอย่างนี้นะจ๊ะ900นะจ๊ะพี่พี่ขาแม่ค้าขอแจ้งราคาหน่อยนะคะ สินค้านะคะพระบูชาพระเครื่องค่ะพี่แต่ละรอบราคาไม่เท่ากันนะคะพระที่ร้านนะคะ ส่วนมากเป็นพระเหมามาเป็นหลักค่ะพี่เหมามานะคะ ราคาก็จะเฉลี่ยกันไปนะคะ พี่กำไรน้อยนิดเดียวค่ะ แต่นะคะ อย่างเช่นพระที่จัดโปรโมชั่นนะคะพี่ลดราคาไม่ได้แล้วจริงๆต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะลดค่าจัดส่งให้ได้แค่นิดหน่อยค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ขากล่องนี้นะคะ 900นะคะ พี่สำหรับหลวงปู่โต๊ะนะคะ พี่ขาหลวงปู่โต๊ะเนาะเดี๋ยวแม่ค้าพูดผิดอีก 900นะคะ พี่ขา900จ้ะต่อไปนะจ๊ะพี่มาชมพระโปรโมชั่นของเราฝากนี้ก่อนพี่ขาฝากนี้ก่อนนี่ค่ะ หลวงพ่อทาบจ้ะพี่นี่นี่หลวงพ่อทาบนะคะ หลวงพ่อทาบนะคะ พี่หลวงพ่อทาบวัด กระบก ขึ้นพึ่งเหรอคะค่ะระยองนะคะ พี่หลวงพ่อทาบนะ หลวงพ่อทาบนี่จะมา คล้ายๆยังไงอะพี่มาสายเดียวกับหลวงปู่ทิมนะคะพี่เท่าที่แม่ค้าทราบมานะคะ ทุกอย่างที่เป็นของหลวงพ่อทาบอะค่ะพี่หลวงปู่ทิมจะช่วยร่วมปลุกเสกค่ะขออภัยค่ะจะร่วมปลุกเสกนะคะนี่เป็นยาหม่องนะคะพี่ค่ะค่ะ เช่นกันค่ะ900บาทจ้ะพี่มาพร้อมแบบนี้เลยนะจ๊ะเห็นไหมคะจะห่อให้อย่างดีเลยจ้ะพี่หลวงพ่อทาบนะคะพี่ขานี่มีบัตรรับรองแบบนี้จ้ะพี่นะแม่ค้าได้มาแบบนี้นะคะพี่ขาค่ะ900บาทเช่นกันจ้ะ ค่ะพี่ขา ชมเวสสุวรรณค่ะเวสสุวรรณองค์นี้นะคะเก่าๆแบบนี้นะคะเหมาได้มาแบบนี้นะคะพี่ จ้ะพี่500บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าเวสสุวรรณองค์นี้นะขึ้นหิ้งขึ้นพานได้นะคะพี่สวยงามนะ ค่ะพี่ขานี่ถ้าพี่ท่านใดชอบนะคะค่ะ500บาทจ้ะจ้ะต่อไปเราไปพระโปรโมชั่นกันเลยนะคะพี่ค่ะพระสมเด็จวัดระฆังค่ะ ค่ะพี่วัดระฆังนะคะพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ขานี่ค่ะสีแบบนี้เนื้อหาแบบนี้ค่ะพี่นี่ได้มาแบบนี้300บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าโปรโมชั่นนะคะพี่ องค์ละ300คู่ละ500 4องค์1,000วัดระฆังองค์ที่1ผ่านไปนะคะต่อไปเป็นองค์ที่2จ้ะพี่จ๋า องค์ที่2นะคะด้านข้างค่ะ ค่ะ องค์ที่2นะคะพี่ค่ะวัดระฆังองค์ที่2 300เช่นกันค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นวัดระฆังองค์ที่3นะคะพี่ขาปกโพค่ะนี่ค่ะสมเด็จปกโพนะคะ ค่ะ องค์ที่3นะคะพี่ขาค่ะใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้ค่ะ300เช่นกันจ้ะพี่จ๋า300เช่นกันต่อไปนะคะพี่เป็นวัดระฆังค่ะขออภัยนะคะพี่ขาเนื้อหาแบบนี้ค่ะด้านข้างค่ะ นี่ค่ะพี่ขาค่ะ300เช่นกันนะคะพี่300องค์ที่4แล้วนะคะพี่ขาต่อไปเป็นองค์ที่5ค่ะวัดระฆังองค์ที่5นะคะพี่ขาองค์ที่5นะด้านข้างค่ะ ค่ะด้านข้างอีกข้างนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ๋าจ้ะ ค่ะพี่ขานี่นะคะค่ะ300จ้ะองค์ที่5นะจ๊ะพี่ต่อไปเป็นวัดระฆังองค์ที่6นะคะพี่ขาเนื้อหาแบบนี้ถ้าพี่ท่านใดชอบแล้วนะคะขอพระเพิ่มเติมแม่ค้ามาได้จ้ะพี่จ๋า ค่ะ300จ้ะพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่เป็นฤาษีจ้ะพี่ไม่ทราบที่นะองค์นี้ยังอยู่นะพี่นะ300เช่นกันจ้ะพี่จ๋า300เช่นกัน ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ ด้านข้างองค์พระนะจ๊ะองค์ฤาษีนะด้านหลังองค์ฤาษีนะด้านข้างอีกข้างนะจ๊ะค่ะ300ค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่หลวงปู่ทวดนะเลี่ยมมาเนื้อเหลืองแบบนี้เลยเนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลยจ้ะ300บาทจ้ะพี่จ๋าพี่ท่านใดชอบนะ300บาทจ้า300บาทต่อไปนะคะพี่เป็นพระกิ่งจ้ะพระกิ่ง พระกิ่งมีเสียงกิ่งนะคะพี่องค์นี้มีเสียงกิ่งขออภัยอ่ะเมื่อกี้แม่ค้าเขย่าดูเนาะมีเสียงกิ่งจ้ะพี่จ๋านี่ด้านข้างนะ ใต้ฐานนะจ๊ะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่ ค่ะด้านข้างอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ขาค่ะ300 บาทเท่านั้นจ้ะพี่300 บาทจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นเต่าค่ะพี่เป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่จ๋าเต่าหลวงพ่อเงินนะนี่แบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า300เท่านั้นจ้ะพี่300นะจ๊ะพี่ ใต้ฐานนะจ๊ะพี่ใต้ฐานเต่าจะเป็นแบบนี้นะจ้ะ ด้านใต้ฐานเต่า300จ้ะพี่จ๋าต่อไปเป็นจอบจ้ะพี่จอบหลวงพ่อเงินนะ จ้ะมีคราบเดิมๆแบบนี้จอบใหญ่นะจ๊ะพี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ขาค่ะ300 บาทจ้ะพี่300 บาทต่อไปนะคะพี่เป็นฝีวลีหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาแต่เป็นเนื้อดำนะ ฝีวลีหลวงพ่อกวยเนื้อดำนะคะพี่ขาเนื้อดำนะแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่ นะคะพี่ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะจ้ะ ค่ะพี่ค่ะ300 บาทจ้ะพี่สำหรับฝีวลีหลวงพ่อกวยนะ300 บาทจ้ะ เนื้อดำแบบนี้จ้ะพี่จ๋าจ้ะ300 บาทต่อไปนะคะพี่เป็นลีลาภูจีบนะคะพี่ขาลีลาภูจีบนะ จ้ะแบบนี้เลยจ้ะพี่ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะค่ะ ด้านหลังองค์พระนะจะเป็นแบบนี้นะด้านข้างองค์พระจะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ300 บาทเช่นกันค่ะพี่ขา300 บาทต่อไปนะคะพี่เป็น อะไรเอ่ยนะคะดูให้นะคะ เป็นนี่ค่ะนี่ค่ะ หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ธงชาตินะธงชาติเลี่ยมมาแบบนี้เลยแม่ค้าได้มาแบบนี้จ้ะพี่300 บาทจ้าพี่300 บาท ต่อไปนะคะพี่ขาชมนี้ค่ะ หลวงพ่อแก้วจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อแก้วนะองค์นี้ยังอยู่นะคะพี่300 บาทเช่นกันค่ะเลี่ยมเปิดหน้าเนาะเลี่ยมเปิดหน้าแบบนี้จ้ะ300 บาทจ้ะพี่จ๋า ค่ะพี่ต่อไปเป็นเม็ดมะยมค่ะเม็ดมะยมนะคะพี่ขาเป็นคล้ายๆแบบยังไงอะเป็นโลหะเนาะพี่เป็นเนื้อโลหะจะเป็นเม็ดมะยมอะพี่ขาเนี่ยค่ะแบบเนี้ยไม่ทราบสำนักนะคะพี่ไม่ทราบเกจิด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านี่300จ้ะพี่300จ้ะ ค่ะพี่ขาต่อไปชมนี่จ้าอาจารย์แจ๊ะจ้ะ หลวงพ่อเงินอาจารย์แจ๊ะนะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะด้านข้างจ้ะ ด้านหลังค่ะด้านข้างอีกข้างนะคะพี่ขาค่ะ300 บาทจ้ะพี่อาจารย์แจ๊ะนะ300 บาทจ้า ต่อไปนะคะพี่ขาหลวงพ่อเงินเช่นกันค่ะพิมพ์นิยมค่ะพี่ขานี่สวยนะคะเนื้อทองแบบนี้นะคะพี่ขานี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ300 บาทจ้ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ300 บาทจ้ะพี่จ๋า300 บาทจ้า ค่ะพี่ต่อไปนะคะพี่ชมนี่จ้ะผงสุพรรณจ้ะพี่ผงสุพรรณนะ เรียมมาแบบนี้จ้ะ EP นี้พิเศษสุดๆไปเลย EP ที่93นะคะพี่ขา300 บาทจ้า ต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อไปหล่อโบราณนะคะพี่เนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้นะ300 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋า300 บาทเช่นกันจ้าจ้ะหลวงพ่อไปนะจ๊ะพี่300 บาทจ้า ต่อไปนะคะพี่เป็นกระไหลทองค่ะพี่ขา ค่ะกระไหลทองแม่ค้ากำลังดูอยู่ว่าของที่ไหน เป็นกระไหลทองนะคะพี่เลี่ยมมาแบบนี้เลยจ้าจ้ะพี่ ค่ะกระไหลทองนะคะเหรียญกระไหลทองนะคะพี่300 บาทเช่นกันจ้าพี่จ๋า ต่อไปนะคะพี่ อ่ะ แม่ค้าก็เพ่งเลยอ่านเลยหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋า จ้ะความรู้น้อยจ้ะพี่หลวงพ่อเดิมเนาะจ้ะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ้ะด้านหลังเป็นหนุมานนะจ๊ะพี่องค์นี้เป็นหนุมานนะแต่ไม่ทราบว่าพศอะไรนะคะพี่300 บาทจ้ะพี่300 บาทต่อไปเป็นหลวงพ่อทาค่ะพี่ขาหลวงพ่อทา นะคะพี่หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะจ๊ะพี่จ๋าด้านหลังเป็นแบบนี้ ค่ะพี่ขาไม่ทราบรุ่นเลยจ้ะพี่นะเลี่ยมน้ำตาลนะคะพี่300จ้ะ ค่ะพี่ต่อไปเป็นนางกวักองค์น้อยๆจ้ะพี่จ๋านี่ หลวงพ่อเต๋นะจ๊ะพี่จ๋าหลวงพ่อเต๋นางกวักนะคะพี่300 บาทจ้า300 บาทใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่300 บาทจ้า ค่ะพี่ค่ะพี่ขาพระโปรโมชั่นนะคะของร้านนั้นนะมีทุกวันนะคะพี่มีทุกวันเลยมีพระโปรโมชั่นทุกวันเลยค่ะองค์ละ300คู่ละ500 4องค์ 1,000นะคะพี่ขาค่ะพี่มาชมขุนแผนจากขุนแผนหลวงปู่ทิมนะจ๊ะ EP ที่93นะคะพี่เป็นแบบนี้นะจ้ะ ด้านข้างองค์พระด้านหลังองค์พระจ้ามีชายจีวรพร้อมตะกรุด4 ดอกนะจ๊ะพี่จ๋าจ้ะ ค่ะ300 บาทจ้ะพี่จ๋าจ้ะ ต่อไปนะคะพี่ขาต่อไปนะ ยังเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมอยู่ค่ะพี่ฝังตะกรุดแบบนี้นะคะตะกรุด108จ้ะพี่จ๋า ด้านหลังไม่มีอะไรเลยนะจ๊ะด้านหลังเป็นเรียบๆมีแผ่นยันแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะสวยเช่นกันนะคะพี่สะท้อนทันทีสะท้อนไฟเลยค่ะพอเป็นสีทองสะท้อนปุ๊บเลยจ้ะตะกรุด108นะจ๊ะพี่300 บาทจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทิมค่ะหลวงปู่ทิมนะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังองค์พระนะจ๊ะพี่จะเป็นเหรียญเจริญพรแบบนี้ค่ะพี่ค่ะนี่ เหรียญกลมแบบนี้นะคะพี่ค่ะ300 บาทสำหรับ EP นี้นะคะ EP ที่93จ้าพระโปรโมชั่นนะคะพี่หมดลงแล้วนะคะพี่ค่ะต่อไปมาชมพระที่มีราคา กันหน่อยนะคะพี่ชมที่อันแรกก่อนนะเป็นเครื่องรางจ้ะพี่จ๋า เครื่องรางเป็นดีงูเหลือมนะจ๊ะพี่ดีงูเหลือมเนาะนี่จ้ะแบบนี้จะมีน้ำมันจันนะจ๊ะพี่จ้ะ700 บาทจ้ะพี่ดีงูเหลือมเป็นน้ำมันจัน700 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า700 บาทจ้ะนะจ๊ะพี่700 บาท ตะกรุดคล้องช้างจ้ะพี่ ตะกรุดคล้องช้างหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นี่ เก่าๆแบบนี้นะคะพี่ค่ะนี่ตะกรุดแบบนี้เนี่ยแม่ค้าวัดให้นะคะพี่ ความยาวของตะกรุดนะคะพี่อยู่ที่3 นิ้วตะกรุดคล้องช้างหมายความว่าตะกรุดคล้องคอช้างนะคะพี่สมัยก่อนนะคะพี่เขาเรียกกันแบบนี้นะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่ค่ะมีลูกสะกด2 ลูกนะคะพี่นี่ นี่ค่ะ ตะกรุดของช้างแบบนี้นะคะ พี่มีจานชัดเจนจ้ะสวยงามจ้ะพี่ พี่แผ่นตะกรุดนะคะ พี่นี่มีจานบอกนะจ๊ะพี่ นี่ จะตีตาไว้แบบนี้จ้ะพี่ ตะกรุดคล้องคอช้างนะคะ พี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ มีลูกตะกรุดเล็กๆ ตรงนี้อีกสองอันตะกรุดคล้องคอช้างมาแบบนี้นะคะ พี่มีเชือกมาคล้องแบบนี้นะจ๊ะพี่700 บาทนะคะ พี่สำหรับตะกรุดคล้องคอช้างนะคะ พี่700 บาทจ้ะต่อไปนะคะ พี่มาชมพระราคา600กันนะจ๊ะพี่เริ่มที่องค์แรกก่อน นี่จ้ะเป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่นี่ค่ะ ตะกรุดจ้ะข้างหลังเป็นตะกรุด12ดอกจ้ะพี่ตะกรุดทองคำ12ดอก ตะกรุดสีทองดีกว่าค่ะพี่นะคะ12ดอกค่ะ4 3 12หลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่ค่ะ700จ้ะต่อไปนะคะ เช่นเดิมค่ะ เป็นสมเด็จหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ ข้างหน้ามีตะกรุดแบบนี้จ้ะใส่ตลับจิวเวลรี่นะจ๊ะพี่เลี่ยมตลับจิวเวลรี่ ข้างหลังเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ค่ะ700เช่นกันจ้ะพี่จ๋า700จ้ะค่ะพี่ค่ะต่อไปนะคะพี่ค่ะ นี่ค่ะ ใบเสมาค่ะพระกุนะคะ พี่600บาทจ้ะเลี่ยมมาเดิมๆแบบนี้พร้อมขึ้นคอนะจ๊ะพี่600บาทจ้ะพี่จ๋า600บาทจ้ะต่อไปนะคะ พี่เป็นพระกิ่งพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่ใส่ฟองมาแบบนี้วัดละหารไร่นะจ๊ะพี่นี่มีฟองพลาสติกใส่มาแบบนี้เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูองค์พระนะจ๊ะพี่นี่จ้ะพี่จ๋าสวยๆแบบนี้จ้ะด้านข้างนะคะพี่ด้านหลังนะคะ พี่ด้านข้างอีกข้างนะคะพี่ค่ะใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ อุดผงแบบนี้ค่ะ อุดผงพายแบบนี้ค่ะพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ค่ะค่ะ700บาทจ้ะพี่มาพร้อมฟองนะคะ พี่พร้อมฟองมาสวยงามแบบนี้ของเก่าค่ะ พี่ชำรุดนิดหน่อยนะคะ ข้างถุงนะคะ แม่ค้าให้ดูก่อนเนาะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะพี่นี่จ้ะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ค่ะหลวงปู่ทิมนะวัดละหารไร่ค่ะ700บาทจ้ะต่อไปนะคะพี่ ชมเต่าค่ะ เต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงนะคะ พี่ค่ะนี่ค่ะ เต่าหลวงปู่หลิวนะคะ พี่แบบนี้เลยจ้ะรุ่นปลดหนี้จ้ะพี่จะบอกรุ่นปลดหนี้นี่จ้ะวัดไร่แตงนะคะ พี่นี่แบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าเต่าหลวงปู่หลิวนะ ค่ะพี่ค่ะนี่ค่ะวัดไร่แตงนะคะวัดไร่แตงทองนะคะ พี่ขานี่ค่ะปลดหนี้นะคะ ค่ะพี่รุ่นปลดหนี้นะคะ พี่700บาทจ้ะพี่เต่าหลวงปู่หลิว700บาทจ้ะต่อไปนะคะ พี่ชมนี่จ้ะหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขานี่หลวงปู่ทวดนะคะ พี่ค่ะ05นะคะ พี่600บาทจ้ะพี่05นะ600บาทหัวเรือนะคะ พี่หัวเรือนะ600บาทจ้ะต่อไปชมพระกิ่งจ้ะพี่พระกิ่ง พระกิ่งเนื้อสำริดนะคะเขย่าดูขออภัยจ้ะว่ามีเสียงกิ่งไหมเนื้อสำริดจ้ะพี่จ๋านี่จ้ะ600 บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะใต้ฐานองค์พระนะคะพี่นี่ค่ะ ด้านข้างด้านหน้าองค์พระนะจ๊ะพระกิ่งนะด้านข้างองค์พระจ้าด้านข้างอีกข้างหนึ่งขององค์พระนะจ๊ะพี่มีเสียงกิ่งนะคะเนื้อสำริดนะคะพี่600 บาทจ้ะ600 บาท ต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินจ้ะหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่จ๋าหลวงพ่อเงินนี่พิมพ์ขี้ตาหล่อโบราณจ้ะอ้วนๆแบบนี้จ้ะพี่จ๋านี่จ้ะ ด้านข้างอีกข้างนะจ๊ะพี่จ้ะ ใต้ฐานองค์พระนะจ๊ะพี่เป็นแบบนี้จ้ะ600 บาทนะจ๊ะสำหรับพิมพ์ขี้ตานะคะพี่อ้วนมากสวยสมบูรณ์จ้ะ600 บาทนะจ๊ะพี่หล่อโบราณจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะ ต่อไปนะคะพี่เหรียญหลวงปู่ดู่ EP นี้ยังอยู่เลยขออภัยนะคะพี่ต้องวนมาซ้ำหน่อยนะต้องขออภัยพี่ด้วยนะคะพี่ขา2531เหรียญหลวงปู่ดู่ค่ะ นี่ค่ะพี่นี่600 บาทจ้ะพี่ EP นี้600 บาทนะเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะพี่600 บาทจ้ะ ต่อไปนะคะพี่ นี่จ้าชมนี่จ้ะหลวงปู่ทวดจ้ะ97มาพร้อมตลับแบบนี้เลยค่ะพี่เดี๋ยวใส่ห่วงไปให้นะคะพี่ท่านใดปิดใส่ห่วงไปให้ค่ะ600 บาทจ้ะพี่600 บาทจ้ะมีตลับใส่เรียบร้อยจ้ะ600 บาทจ้ะสำหรับหลวงปู่ทวดนะจ๊ะ600 บาทจ้ะ ต่อไปนะคะพี่ขา นี่ ชมนี้ดีกว่าพี่เหรียญอาจารย์ฟั่นพี่ค่ะอาจารย์ฟั่นนะ นี่เป็นเหรียญกระไหลทองนะคะพี่นี่ อาจารย์ฟั่นด้านข้างแบบนี้ค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะพี่ขานี่ เก่าๆแบบนี้นะคะพี่700 บาทค่ะพี่มาพร้อมกล่องเลยกล่องเดิมๆเลยกล่องแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่สวยงามจ้ะพี่ที่ระลึกนะคะพี่นี่ที่ระลึกรุ่น 17นะจ๊ะพี่จ๋าเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่อาจารย์ฟั่นนะ700 บาทจ้ะต่อไปนะคะพี่ยังเหลืออีกหนึ่งเหรียญนะคะพี่ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ ถ้าแม่ค้าจำไม่ผิดนะนี่ค่ะพี่ นี่เป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่เหรียญแบบนี้นะกระไหลทองแบบนี้นะจ๊ะพี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะหลวงปู่เอี่ยมนะจ๊ะพี่จ๋านี่ แม่ค้าจะให้ดูนะจ๊ะมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยจ้ะ กล่องแบบนี้ได้มาแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋านะคะเหมามาได้มาแบบนี้เลยจ้ะ700 บาทจ้ะพี่700 บาทเช่นกันจ้ะสำหรับกล่องหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่ ต่อไปนะคะพี่เป็นอินค่ะ แกะจากเนื้องานะคะพี่งาแกะอินหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ ใส่ตลับมาแบบนี้นะคะพี่ขา ค่ะ ตลับมาแบบนี้ค่ะพี่เป็นงานะคะพี่1,200จ้ะอินนะจ๊ะ1,200จ้ะ ค่ะพี่ขาต่อไปเป็นงากระเด็นค่ะ งากระเด็นหรือว่างาที่ว่าช้างคันเขี้ยวเนี่ยจ้ะพี่ นี่จ้ะได้มาเก่าๆแบบนี้จ้ะพี่ แบบนี้เลยเลี่ยมมาแบบนี้ชำรุดแบบนี้ ขายตามราคาขายตามสภาพนะคะ พี่เป็นชิ้นใหญ่ พี่ไปแกะออกเลี่ยมใหม่ได้ค่ะเลี่ยมทองเลี่ยมอะไรได้ค่ะเป็นงากระเด็นนะคะพี่ค่ะ ค่ะ 1,200 ค่ะพี่ 1,200 สำหรับชิ้นนี้ 1,200 เช่นกัน ต่อไปนะคะพี่เหลือ 2 ชิ้นแล้วค่ะ 2 ชิ้นสุดท้ายแล้วสำหรับ EP ที่ 93 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดเลี่ยมแบบนี้จะเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้จ้ะพี่นี่ ข้างหลังเป็นแบบนี้จ้ะพี่ 1,200 เช่นกันค่ะ 1,200 อีกเหรียญนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่พุทธซ้อนจ้ะพี่ มีอาจารย์ทิมด้วยข้างหลังเป็นเจดีย์วัดนครศรีธรรมราชนะจ๊ะพี่ปี09นะ ภาพเลือนลางมาก เก่ามากค่ะเลี่ยมเงินลงยามาเดิมๆแบบนี้ 1,200 ค่ะพี่ค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะพี่ EP ที่ 93 แล้วของร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ฝากพี่ๆนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดติดตามนะคะพี่ท่านใดชมชอบแล้วรู้สึกว่าสบายตาสบายใจที่ได้ชมพระเครื่องด้วยกันแบ่งปันด้วยกันนะคะ ค่ะ ก็กดติดตามไว้ แต่ถ้าพี่ท่านใดชมแล้วรู้สึกขัดอกขัดใจไม่ชอบนะพี่รบกวนพี่เลื่อนผ่านได้นะคะพี่ค่ะจ้ะไม่คอมเมนต์แบบไม่น่ารักนะพี่เนาะคนเราคนไทยด้วยกันค่ะ การทำมาหากินอาชีพที่สุจริตค่ะพี่เนาะพี่เนาะค่ะฝากพี่ๆนะคะ สแกน QR code นะคะ กดติดตามนะคะพี่หรือเพิ่มเพื่อนเข้ามาถามสอบถามราคาพระเครื่องได้ 0626172609 นะคะ นัดนะคะพี่ขาคุยได้ทุกราคานะคะ พร้อมจะลดให้พี่เสมอนะคะพี่ขาต่อรองมากันได้นะคะพี่ค่ะไม่ชอบยังไงไม่พอใจยังไงขออภัยไว้ณที่นี้นะคะพี่สำหรับ EP นี้ต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ